โรงพยาบาลค่ายสุริยพงษ์นำชุดแพทย์เคลื่อนที่ดูแลวีรบุรุษทหารผ่านศึก เราจะไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลัง พลตรี คณิศร อาสมะ ผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ สามสิบแปด พร้อมด้วยพันโทสรารักษ์ชูสกุล ผู้อำนวยการโรงพยาบาลค่ายสุริยพงษ์นำชุดแพทย์เคลื่อนที่ร่วมกับสำนักงานสงเคราะห์ทหารผ่านศึกเขตน่าน เยี่ยมให้กำลังใจวีรบุรุษทหารผ่านศึก พร้อมทั้งให้บริการทางการแพทย์ และมอบของอุปโภคบริโภค ผักปลอดสารพิษ จากโครงการทหารพันธุ์ดีน่าน ให้กับทหารผ่านศึกพิการทุพพลภาพ และครอบครัวในพื้นที่จังหวัดน่าน เพื่อสอบถามความเป็นอยู่ ดูแลอย่างใกล้ชิด เนื่องจากวีรกรรมความกล้าหาญและความเสียสละในสนามรบในอดีต ณ ตำบลไขสถาน และตำบลสะเนียง อำเภอเมือง จังหวัดน่าน พลตรี คณิศร อาสมะ ผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ สามสิบแปด กล่าวว่า เนื่องจากทหารผ่านศึกบางส่วนไม่สามารถที่จะเข้าถึงระบบการบริการสุขภาพได้ มีความยากลำบากในการเข้าถึงระบบบริการสุขภาพ เนื่องจากสภาพความพิการของเป็นผู้ป่วยติดเตียง ขาดทุนทรัพย์ ทำให้ไม่ได้รับการรักษาพยาบาลอย่างถูกต้อง และได้คุณภาพมาตรฐาน ตลอดจนเป็นการส่งเสริมการดูแลสุขภาพของทหารผ่านศึกและครอบครัว ให้มีความรู้ความเข้าใจในการปฏิบัติตัว การดูแลสุขภาพเพื่อป้องกันบรรเทาภาวะสุขภาพที่เป็นอยู่ หรือโรคที่อาจจะเกิดขึ้นในอนาคต รวมทั้งเพื่อให้การดูแลทหารผ่านศึกและครอบครัวแบบองค์รวมทั้งทางร่างกายจิตใจสังคมและจิตวิญญาณ โดยผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ สามสิบแปด เยี่ยมให้กำลังใจทหารผ่านศึกพิการทุพพลภาพและครอบครัว พร้อมทั้งนำชุดแพทย์เคลื่อนที่โรงพยาบาลค่ายสุริยพงษ์ได้ดำเนินการให้บริการตรวจโรคเบื้องต้น มอบกล่องยาสามัญประจำบ้าน ในการนี้ผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ สามสิบแปด ได้มอบของอุปโภคบริโภคผักปลอดสารพิษจากโครงการทหารพันพันดีน่าน ให้กับทหารผ่านศึกพิการทุพพลภาพอีกด้วย นอกจากนี้ชุดแพทย์เคลื่อนที่โรงพยาบาลค่ายสุริยพงษ์ได้มีการให้ความรู้แนะนำการดูแลทหารผ่านศึกที่เป็นผู้ป่วยพิการทุพพลภาพ ผู้ป่วยติดเตียง แนะนำการทำกายภาพบำบัดให้แก่ผู้ป่วย เพื่อป้องกันการเป็นแผลกดทับ ในการช่วยเหลือครั้งนี้เพื่อเป็นการช่วยเหลือทหารผ่านศึก ครอบครัวทหารผ่านศึก ให้สามารถดำรงชีวิตได้อย่างมีเกียรติและมีศักดิ์ศรี รวมทั้งเชิดชูเกียรติทหารผ่านศึก ให้เป็นที่ประจักษ์แก่ประชาชนต่อไป News24 สถานีประชาชน ประสิทธิ์ สองเมืองแก่น ภาพข่าว สามารถเมฆใจดี รายงาน